สวัสดีค่ะ ยายพรมาอีกแล้วจ้า ยายพรสวีเดนมาอีกแล้วจ้า มื้อนี้สิมาเฮ็ดสตูหมูเด้อพี่น้อง อันนี้ก็คือเครื่องปรุงเฮาจ้ะ หอมใหญ่ แครอท แล้วก็มันฝรั่งจ้ะ แล้วก็หมูสันนอกค่ะ ยายพรใส่สันนอกจ้ะ ผู้ใดสิใส่หมูสันในก็ได้เด้อจ้ะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ หั่นหอม หั่นเป็นลูกเต๋าพี่น้อง น้อยใหญ่ แล้วแต่ต้องการนะจ๊ะ แล้วแต่สะดวกค่ะ สูตรไผก็สูตรมันจ้ะ แต่ยายพรหั่นขนาดนี้แหละจ้ะ แล้วก็เราก็จะใส่ทุกอย่างหั่นทุกอย่างรวมกันไว้นะคะ แครอทหั่นเล็กหั่นใหญ่ ผู้ใดอยากให้เปื่อยเร็วก็หั่นน้อยๆก็ได้จ้ะ หั่นต้องการให้เปื่อยเร็วก็หั่นลูกเต๋าเล็กๆก็ได้จ้ะ อันนี้ยายพรหั่นขนาดนี้นะคะ ถ้าลูกใหญ่ยายพรก็จะผ่าครึ่งอยู่ แต่นี่ลูกมันไม่ใหญ่ อันนี้มันฝรั่งลูกไม่ใหญ่เราก็ผ่าแค่สี่พอ สี่ชิ้นพอนะคะ ถ้าลูกใหญ่ก็หกชิ้น หรือจะใครจะผ่าเล็กกว่านั้นก็ได้นะคะ จะหั่นเล็กกว่านั้นก็ได้ แล้วแต่สะดวกจ้ะ สูตรใครก็สูตรมันเนาะพี่น้อง สูตรใครก็สูตรมันนะคะ นี่แหละจ้ะ เฮ็ดง่ายๆพี่น้อง เครื่องปรุงก็บ่ได้มีหยังหลาย ยายพรก็ใส่เท่าที่ยายพรมีนะ แต่คันสูตรคนอื่นเขาเจ้าอาจจะมีหลายอย่างอยู่ <laughs> เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวก็มาหั่นหมู หั่นผักเสร็จแล้วเราก็มาหั่นหมู หั่นหมู เดี๋ยวยายพรก็สิเอาหนังมันออกก่อนจ้ะ ติดมันนี่มันออก เอ็นบอกเขาเอิ้น พังผืด พังผืดจ้า เดี๋ยวเลาะออกก่อน แล้วยายพรก็จะหั่นเป็นลูกเต๋าพอประมาณจ้ะ ไม่ ไม่ ไม่ใหญ่ไม่เล็ก ถ้าคนไหนอยากให้มันเปื่อยเร็วก็หั่นเล็กๆก็ได้ค่ะ ยายพรหั่นขนาดพอประมาณเนี่ยจ้ะ เนี่ยจะหั่น เราก็ตั้งกระทะไว้เลยเด้อจ้ะ ยายพรใส่น้ำมันในกระทะไว้แล้ว พอหั่นหมู หั่นหมูเสร็จเราก็สิเอาลงผัดเลยจ้า ง่ายๆพี่น้อง อาหารฝรั่งแบบง่ายๆ ใครๆก็ทำได้นะคะ เนี่ยนะกระทะร้อนแล้วเราก็เอาลงไปผัดเลยค่ะ ผัดเลยจ้ะ ร่วนให้หมูมันเปลี่ยนสีเนาะ ให้มันสุกแบบพอประมาณ บ่ได้สุกหลาย ขอให้เอาแค่มันเปลี่ยนสีแดงเป็นสี เป็นสีเขาเอิ้นหยังสีน้ำตาลบ่ เนี่ยจ้ะ แล้วแล้วเราก็เอาผักทุกอย่างลงไปเลยจ้ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยจ้า เนี่ยจ้ะ เฮ็ดง่ายๆแต่อร่อยอยู่เด้พี่น้อง แซ่บอยู่ เนี่ยแล้วก็มาปรุงด้วย วุตเตอร์ซอสนะคะ เป็นซอสเปรี้ยวค่ะ บ้านเฮาก็มีขายพี่น้อง อืม วุตเตอร์ซอสน่ะ อันนี้ก็ซีอิ๊วดำนิดหน่อยจ้า ไม่ใช่นิดหน่อยหรอก อย่างละช้อน <laughs> ว่าผิด แล้วก็ซอสมะเขือเทศใส่ลงไป สามช้อนโต๊ะ แล้วแต่เราก็กะเอาไปโหลดพี่น้อง คันยายพรมีมะเขือเทศสด ยายพรก็สิบ่ใส่ซอสมะเขือเทศ อ่า มะเขือเทศเสร็จเราก็ใส่ไปสักสามลูกก็ผ่าสี่ชิ้นนะคะ แล้วก็ผัดไปด้วยกันกับผักเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวเราก็มาเติมน้ำบัดนี้พี่น้อง น้ำอันใส่พอท่วมหมูนะจ๊ะ ใส่พอท่วมหมูอะค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่พอดีเลยเนี่ย ยายพรก็ใส่ขนาดนี่แหละ ถ้วยตวงงานของยายพรนี่แหละ มันก็พอดีเลยกับอันหมูจ้ะเนี่ย ถ้วยเนี่ย อันกะเอาพี่น้อง หมูหน่อยหมูหลายเนาะ เราก็ใส่น้ำพอท่วมมาจ้ะ เดี๋ยวเราก็ปิดฝาตุ๋นไปสักพักหนึ่ง แต่ยายพรก็ใส่ขนอแล้วเด้อจ้ะ ลืม อันตอนท้ายนั่นมันลืมกดกล้อง นี่ยายพรก็สิใส่ใบกะวานนะคะ ใส่ใบกะวานให้หอมค่ะ กินมันก็สิหอมพี่น้อง หอมใบกะวาน ผู้ใดมีอันเม็ดผัก อ่า พริกไทยเม็ดก็ใส่ได้เด้อจ้ะ ยายพรบ่มี ยายพรบ่ใส่ เนี่ยจ้ะ เราก็จะตุ๋นไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ใครจะตุ๋นเยอะกว่านั้นก็ได้นะคะ อันนี้หนึ่งชั่วโมงผ่านไป หมูเราได้ที่เราก็จะมาผสมน้ำกับแป้งอเนกประสงค์นะคะ แป้งประมาณช้อนหนึ่งค่ะ กะเอาโหลดพี่น้อง กะเลยค่ะ ถ้าหมูเราเยอะหรือผักเราเยอะเราก็จะใส่เยอะ แป้งก็ไม่เกินนี้แหละค่ะ ช้อนหนึ่งหรือสองช้อน ยายพรใส่ช้อนเดียว แล้วก็ผสมน้ำก็คนให้เข้ากันนะคะ ตีให้แตกพี่น้อง ให้แป้งมันแตก เดี๋ยวแป้งมันจะเป็นก้อน เนี่ย พอแป้งละลายเราก็จะมาใส่เลย ใส่ลงไปเลย มันก็จะหนึบหนึบหนึบเนาะพี่น้อง มันก็สิข้นพอดีเลยบัด เนี่ยจ้ะ เรียบร้อย ทุกอย่างเปื่อยเลยจ้ะ นิ่มแล้วค่ะ นั่นนิ่มแล้ว เห็นเป็นชิ้นๆน่ะคือนิ่มแล้วนะคะ เออ นิ่มแล้วค่ะ <laughs> เว้าไทยปนลาวเลยล่ะพี่น้อง อันมันคันต้มไปอีกหน่อย ข้นๆไปมันก็สิละลายเบิดล่ะพี่น้อง อันเนี่ย คันเราตุ๋นไปอีกหน่อยเนี่ย มันฝรั่งกับแครอทนี่ละลายหมด แต่นี่มันก็นิ่มแล้วจ้ะ เนี่ยโอเคจ้า ตักเสิร์ฟเลยค่ะ กินกับข้าวสวยก็ได้นะคะ หรือจะกินเปล่าๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันมีมันฝรั่งอยู่แล้วเนาะ ถ้าเป็นฝรั่งเขาจะกินเปล่าๆเลยค่ะ แล้วก็จะกินกับขนมปัง ขนมปังกระเทียมอะไรประมาณนั้นนะจ๊ะ เนี่ยบางคนก็กินเปล่าๆอย่างนี้เลย เพราะมันมีมันฝรั่งก็เท่ากับข้าวเขาอะเนาะ ถ้าเป็นคนไทยเราก็กินกับข้าวจ้ะ เนี่ยจ้ะง่ายๆพี่น้อง ไปละค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ